นิมนต์ครับหลวงพี่ อ๋อ ได้ข่าวแล้วครับว่ามีพระใหม่มาจำอยู่ที่วัดนี่ ยินดีครับยินดีจะได้ช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านเรามีอะไรจะเรียกใช้ผมเชิญนะครับ
ไอ้เสือ เฮ้ย ไอ้เสือมึงจริงๆด้วย เฮ้ยมึงเป็นไงมาไงวะเนี่ย พวกไง จำไอ้เสือได้ไหม ที่มันเคยแกล้งเองตอนเด็กๆอ่ะ อุ้ย ขอโทษครับ สาธุ
เพื่อนผมสมัยเด็กๆครับ ชื่อป๋อง
เออผมนะครับชื่อป๋อง เพื่อนหลวงพี่มันชื่อไอ้ต๋อง ไอ้ต๋องต๋อง